สิบเอ็ด บทสวด มังคละสุตัง อเสวนาจะพารนัง ปฏิตานันจะ เสวนา ปูชาจะปูชนียนัง เอตัมมังครมุตตมัง ปฏิรูป เทสวา โสจะ บุเพจะกะตะ บุญญตา อัตตสัมมาปฏิ ทิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พหสัญจันจะ ลิปปัจจะ วินโยสุ จะสุขีลิ สุขีโต สุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังครมุตตมัง มาตาปิตุอุปฐานัง ปุตาทาลสะสังคโห อนากุราจักกัมมันตา เอตัมมังครมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวชานิกัมมานิ เอตัมมังครมุตตมัง อารตีวีรตีปาปา มัชฌปนาจะมะชะโม อัปปมาโท จะธัมเมสุ อะตัมมังครมุตตมัง คาละโวจะนิวาโตจะ สันตุกรีจะกะยัญยุตา กาเรนะธัมมสวะนัง เอตัมมังครมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตา สมนานันจะทัสสนัง กาเรนะธัมมสากฉา เอตัมมังครมุตตมัง ตโปจะพมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะ ชัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคารมุตตมัง อุจสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวะวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะ สัพพันธมปราชิตา สัพพันธโสจิงคันฉันติ ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā haraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīlaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu.
สิบสาม บทสวดธรรมสหวัน อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายัง อิตลาปชา อัตตทันตัสสะโลกัสสะนิจัง สัญญาตราริโน นะวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมมุนา ชิตังอปชิตังกะอีลาตถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตา อาละหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปลัมมะปลายมา อิติกิลายะมา ปฏิกะสัมปทาเนนะมา ตักตะเหตุมา นยคะเหนะมา อะอากาละปะ ริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิ คานักขัตติยามา ภัคพรูปตายมา สมโนโนคารู ยะธาตุมเหเมเหอัตตวนาวะ ชาเนยถะ อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชา อิเมธัมมาวิทูขหารหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาธิทินนาอหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหปะชะเหยยะยาถะ ยะถาตุมเหอัตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนุวชา อิเมธัมมาวิทูปสันฐาน อิเมธัมมาสมัตตา สมาธิ ทินนาหิตายะสุขายะสังวัต ตันติ อัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชะ วิหะเลยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัม มัปปะมายุง ชลูปนี ตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุยนิกะยิลาถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมะปะมายัง ชลูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเนเห สันติเปโค โยทกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติ ยังชีวโน ปกโรติบุยัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริก ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะคุคติงคันฉันติธัมมจารี สเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพินทติทุกเข อสมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพินทติทุกเข เอสมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิ พินทติทุกเข เอสมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันฐานะเมเก ทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตัง คันเหยยะอปัณณกัง พหุงเวสารนังยันติ ปะพะตานิวนานิจะ อารามรุขเจตนิ มนุสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสารณมุตตมัง เนตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติ โยจะพุทธจะมันจะสังฆจะสารนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสะ จะอติกมัง อริยัญจะอัตถชิ กัง ทุกขุปสมคามิตังนัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทรัตนคาถา อติตังนานวะคะเมยะนัปปะติ กังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึง ถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตียัมปะหินันตัง อัปปัตตังจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยัง ไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมะตัสสะตัสสะ วิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปังตัง วิธามะ นุทรูหะเย กับบุ ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรม นั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวจิมาตปังโกชัญญามะ ระนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเต มหาเสเนนะ มะจุนา เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตังทิตัง ตัง เวภักเทกะลัตโตติ สันโตกะจิขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้ราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิหปัญจเวกขปาฐะ ชลาธัมโมมหิชลังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิมะ พยาธิมะอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมปันธุ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสามิ กัลยาณังวาปาปกาวา ตัสสะทายาโท ภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเมหิ อภิหัง ปัจจเวทิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนกคาถา ทุกขังปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิสโสกา โหตุสเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิ สัพพตังบุยสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสหายะ สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปเจกานันจะยังพลัง จะละหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาถาโย พนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาชินี ทูเปมะเลโพธิมะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุ ปูชิตา โสทิงกเลนเตทะวิหารมะทะเล เถราจะมัช นานวกาจะ ภิกขโว สลามิกาทานะปาตีอุปัสสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัมปานนุภูตาสุขีตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัพพวา สังเสทะ สาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง หาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมทะลาจะอุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุ สัพธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุธิ สัมปยุเนยามา สัมเมอริย ปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพ ปฏิทานคาถา หันธมยังปิติทานคาถาโย พะ นามเส ปุยสิทานิกตัสสะ ญาณ นัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุ สัปตานัน ปะมานกา เยปิยาคุณวันนาจะ มหังมาตาปิตาทโย ทิชาเมจายะทิชาวา อันเย มะ มัตนัตตเวริโน สัตตาติสันติโลกัสมิง เตกุมมาจยุโยนิกา ปะเจกะจตุโวกาลา สังสลันตาภวาภเว ยาติเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปสานันติ เทวเตสันนิเวทยุง มะยา ทินนานะมุยานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสตตาสทาโหตุ อเวลาสุขิ ชีวีโน เขมัมปะทันจะปะโปตุ เตสาสาสิขมะตังสุภา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง มีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลก เกิดในภพสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์อะไรทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์อะไรย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้หลุดพ้นภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ